เอ่อ เอ่อ เมื่อวานนี้ ไปหล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่น เพื่อไปประดิษฐานไว้ที่โรงพยาบาลหลวงปู่มั่น ที่อำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย ปรากฏว่าคณะศรัทธาญาติโยมโอ้มาเต็มจนล้น สวนแสงธรรมเรา ใส่บาตร ใส่บาตรก็ผู้คน หลายหลวงจน บิณฑบาตไม่หวาดไม่ไหว แถวเดียวก็ไม่พอต้องต้องสองแถวสามแถวซ้อนกันไปซ้อนกันไปจนจน คณะศรัทธาญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ ของ ขององค์หลวงตาของเอ่อของวัดป่าบ้านตาดเรา ทั่วทุกคนทุกแห่งนี่รู้สึกมากมาย พอมีเวลาเวลามีกิจกรรมอะไร ทุกท่านทุกคนก็ล้วนแต่ให้ความร่วมมือ ล้วนแต่มาร่วมบุญกันอย่างอบอุ่นหนาแน่น มั่นคง เพราะนั้นศาสนาวัดวาของเรานั่นน่ะ จะมีความมั่นคงยั่งยืนไปก็เพราะน้ำจิตน้ำใจของคณะศรัทธาญาติโยม คณะศิษยานุศิษย์ทั่วไปที่ให้การสนับสนุน ช่วยเหลือ หนุนส่งในกิจกรรมต่างๆทั้งหลายอันเป็นบุญเป็นกุศล สิ่งที่สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา ซึ่งองค์หลวงหลวงตามหาบัวท่านก็พยายามเคี่ยวเข็นแล้วก็ ทำเป็นแบบอย่าง ให้แก่คณะศิษยานุศิษย์ได้เห็น มาตลอดแล้วก็ได้นำพาคณะศิษยานุศิษย์ ได้บำเพ็ญหรือได้ทำกิจต่างๆทั้งหลายเหล่านั้นมาตลอด อายุขัยของท่าน เพราะสิ่งทั้งหลายที่ท่านนำพาประพฤติปฏิบัติ หรือปฏิบัติให้เป็นแบบอย่างทำเป็นแบบอย่าง แก่คณะศิษยานุศิษย์สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นล้วนแต่มีคุณค่าเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น บุคคลที่ได้บำเพ็ญได้ได้บำเพ็ญสิ่งเหล่านั้นล้วนแต่เป็นการสั่งสมบุญไว้อย่างแท้จริง ตามมงคลสูตรสามสิบแปดประการท่านก็กล่าวไว้ว่าบุพเบกตบุญญาตาเอตัมมังคลุมุตตมัง การได้สั่งสมบุญไว้นั้นเป็นมงคลอันสูงสุด เพราะฉะนั้นการได้ ได้บำเพ็ญบุญนี้ จึงเป็นสิ่งที่ เป็นเป็นมงคลต่อชีวิตของเราอย่างแท้จริง และเมื่อวานนี้ที่ได้หล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่นนั้น ก็เพื่อประดิษฐานไว้ที่โรงพยาบาลหลวงปู่มั่น ก็จะเป็นมงคลต่อ เป็นมงคลและเป็นกำลังใจ ต่อ ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยเข้ามาสู่โรงพยาบาล หรือเจ้าหน้าที่หมอพยาบาลต่างๆทั้งหลายที่อยู่ในโรงพยาบาลหรือที่จะเข้ามา ประสบมา เข้ามาในสถานที่นั้นและได้เข้ามากราบไหว้สักการะองค์หลวงปู่มั่น ก็จะเพิ่มพูนกำลังจิตกำลังใจขึ้นมา ต่อเจ้าหน้าที่และคนคนเจ็บไข้ได้ป่วยทั้งหลายเหล่านั้น คนเรา ถ้าทำกิจอะไรก็ตามนับตั้งแต่คนเจ็บไข้ได้ป่วยจนกระทั่งถึงแม้คนไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ตามเด้อ กิจทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากมีกำลังใจขึ้นมาแล้วเนี่ย ไอ้กำลังใจนี่แหละจะเป็นหมอชั้นเลิศหมอชั้นเอก จะอยู่แนบสนิท กับบุคคลผู้นั้น ตลอดไป เพราะฉะนั้นกำลังจิตกำลังใจก็ได้มาจากบุญจากกุศลจากครูบาอาจารย์ผู้ทรงอรรถทรงธรรม ที่เรามีความเคารพมีความศรัทธา พอเราได้เข้าไปกราบไหว้เข้าไปสัมผัสพบเห็นมันก็เกิดกำลังใจขึ้นมาส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นการหล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่นขึ้นมา เพื่อประดิษฐาน ไว้เป็นหลักอยู่ในโรงพยาบาลหลวงปู่มั่นนั้น ก็นับว่าจะเป็นมงคลต่อผู้ที่ได้เข้ามากราบไหว้เข้ามา บูชาเข้ามาพบเห็น ไปอีกยาวนานแสนนานตราบใดก็ตามที่รูปหล่อหลวงปู่มั่นยังสถิตมั่นคงอยู่ที่โรงพยาบาลหลวงปู่มั่นนั้นก็ล้วนแต่เป็นจะเป็นมงคลตลอดไปอย่างแท้จริง นี่แหละอันนี้ที่เมื่อวาน ก็ได้ ได้หล่อรูปหล่อหลวงปู่มั่นไปเสร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อย แล้วก็คงจะอัญเชิญมา ประดิษฐานไว้ที่โรงพยาบาลหลวงปู่มั่นในเร็วๆนี้ ก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา แต่องค์หลวงปู่มั่นซึ่งเป็นบุรพาจารย์ของชาววัดป่าเราท่านก็เน้นเหลือเกิน เน้นในเรื่องการอบรมจิตอบรมใจ เพราะฉะนั้นศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่มั่นนั้น ที่เป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมได้ดิบได้ดีมีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่ว มณฑลศาสนานี้ ก็ล้วนแต่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็ล้วนแต่มาบำเพ็ญ อบรมทางจิตทางใจทั้งนั้นแหละ ดังเช่นองค์หลวงตา ของพวกเรา ท่านก็เป็นศิษย์ขององค์หลวงปู่มั่นองค์หนึ่ง ได้ได้ เขี่ยวเข็นได้ บำเพ็ญ ภาวนาจนกระทั่งยกจิตยกใจของท่านขึ้นมาเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรม ดังเช่นพวกเราก็ได้รู้ได้เห็น กันมาตลอดแล้ว เพราะฉะนั้นพวกเราที่เป็นศิษยานุศิษย์ นับว่าพวกเราก็มีมีครูมีอาจารย์ องค์หลวงตาเป็นครูเป็นอาจารย์ของพวกเราเราควรอย่างยิ่งที่จะต้องดำเนินตามปฏิปทาตามรอยขององค์องค์หลวงตา ท่านเชี่ยวเข็นให้พวกเรารีบเร่งอบรมจิตอบรมใจด้วยจิตภาวนาเราค่อยมีความภาคความเพียรในการอบรมจิตอบรมใจในในจิตภาวนาไว้อย่า อย่าห่างเหินไม่ว่าจะอยู่ในบ้านอยู่ในวัด อยู่ที่ไหนก็ตามน้อมนำเอา จิตภาวนานี้ไปปฏิบัติให้แนบสนิท อยู่กับตัวของเราตลอดไป เราจะอยู่ในบ้านเราก็มีการภาวนาเราจะอยู่ในวัดเราก็มีการภาวนาเราจะไปที่ไหนเราก็เอาการภาวนาไปด้วย เพราะการภาวนานี่แหละที่จะ เป็นเป็นวิธีเดียวเท่านั้นเลยที่จะยกจิตยกใจของเรา ให้สูงเด่นขึ้นมาด้วยความเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมได้อย่างแท้จริง เมื่อเมื่อความเป็นผู้ทรงอรรถทรงธรรมมีอยู่ในพวกเราแล้วนั่นแหละคือเส้นทางแห่งความสุขได้อย่างแท้จริง ที่ท่านกล่าวไว้ว่าปรมังสุขขังเป็นสุขอย่างยิ่ง ที่จะไปหาความสุขทางโลกความสุขอันใดก็ตามจะมาเปรียบเทียบ มันมันไม่เป็นไปไม่ได้เลยไม่มีเลย เพราะฉะนั้นหลักสำคัญอย่างยิ่ง ก็คือการภาคการความภาคความเพียรในการอบรมจิตอบรมใจของพวกเราเองอยู่ที่ไหนอย่าห่างเหิน ในเรื่องการภาวนาถ้าเรามีการภาวนาอยู่ตลอดนั่นแหละเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ปรารถนาอย่างยิ่ง ให้พวกเรามีการภาวนาอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นก็หวังใจว่าคณะศิษยานุศิษย์ทุกท่านทุกคน จะมีมีความภาคความเพียรขยันหมั่นเพียรในการภาวนาตลอดไปเราก็จะประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ ตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรจะอนุโมทนาให้พรพากันตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวัชชันตุสัมภโร วิดันสตุมันเตมภวัตวันตารายโย เฮียติงคายโยโก ภาวะ อภิวาน นาเส ริสานิจังโวยทานปัจจายโน ตารอยธรรม วันทานติอายุวันโน สุขัง ภารัง อายุโดภรโดเทโร วันนาโดปฏิภาณโด โส ขัสสะดาตเมธาเว โสขัสโสอติขจติ อายุกตวันพรังวันนังโสขันจะปฏิภาณโดย ดีขายโยยาสวาโหติ ยาทายาโทปปัจจเตียนติภวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเตภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสตา ทิภวันตุเตภาวะตุสัพพมังการังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตายสทาโส ทิ ภวันตุเต จัดอาหารทานกันเด้อจัดอาหารทานกันซะก่อนดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงเด้อ ทานอาหารซะก่อน